สวัสดีครับ พบกันในช่องสร้างสรรค์บ้านประจำวันที่ สิบหก ตุลาคมนะครับ วันนี้เนี่ยจะพามาชมอะไรนะครับ ก็คือจะพามารีวิว เขาเรียกว่า Smart Switch นะครับ หลายๆท่านอาจจะไม่เคยเห็นนะอ่ะโชว์ช่างโชว์นะครับ นี่นะครับ Smart Switch เห็นไหม อ่าเป็นแบบนี้นะครับ หน้าจอเนี่ยจะเป็นแบบว่าเป็นเหมือนผลึกเนาะ เป็นเหมือนคริสตัลอย่างนี้นะครับ นี่มันมีคุณสมบัติพิเศษยังไงบ้างอ่ะช่างอธิบายนะ
ครับ ตัวนี้จะเปิด Wi-Fi ได้ครับ แล้วก็สัมผัสได้ครับ
อ่าเปิดไว้เปิดผ่าน Wi-Fi ได้
อ่าผ่าน Wi-Fi ครับ
แล้วก็สัมผัสได้ใช่ไหม
ครับผม
แล้ววิธีการติดตั้งเนี่ยมันต่างจากสวิตช์ทั่วไปยังไงครับ
ครับต้องใช้อ่า neutral เข้าไปจ่ายด้วยครับ ถ้าถ้าไม่มี neutral มันจะใช้งานไม่ได้ครับ
อ๋อ ก็คือต้องมีเดินสาย neutral มาผ่านในสวิตช์นี้ด้วย
ใช่ครับ
ถูกไหม
ครับผม
ปกติเนี่ยมันก็จะมีแค่สาย
อ่าสายไฟสายลายแล้วก็สายดับ
สายลายอย่างเดียวอ่าแล้ว neutral อยู่ไหนอ่ะ
ครับผม neutral จะอยู่ด้านด้านหลังครับ เดี๋ยวก็เอามาใส่ทีหลัง
อ๋ออันนี้ผมดูแป๊บนึงนะ
ครับ
อ่า นี่นะครับ เห็นไหม
จะเป็นชุดนี้ครับ
เมื่อวานนี้ผมถ่ายไปแล้ว ปกติมันจะมีแค่ลายถูกไหม ลายนะเพื่อต่อตัดต่อสายเนาะ เป็นสวิตช์แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ย เนื่องจากมันมันมันต้องใช้ไฟฟ้าด้วยถูกไหม อ่า ก็เลยเดิน neutral มาเนาะ อ่า ใช้ไฟฟ้าในการสื่อสารถูกปะ
ครับ
อ่า โอเค อ่าทีนี้หน้าตาเป็นยังไงดูโชว์อีกทีดิ อ่า อย่างนี้นะ เห็นไหมครับ เป็นอย่างนี้นะ เขาไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เอ่อ ไม่ได้แบบกดที่นี่นะ ใช้การสัมผัสนะ แล้วก็เปิดปิดเนี่ยสั่งผ่าน Wi-Fi แล้วก็แอปพลิเคชันของโทรศัพท์ถูกไหม อ่า ถูกไหมอ่า งั้นการติดตั้งก็คือ
ใช่ครับ
อ่า นี่ช่างชาตินะ เป็นคน เดินร้อยสายไฟชั้นสองนี่นะ ทีนี้ตรงนี้เนี่ยก็คือว่าถ้าไม่มีสายนี้นะ อ่ะ ปกติจะมีแค่นี้นะ แต่เนี่ยถ้าไม่มีสายเนี่ยมันจะใช้งานไม่ได้ถูกไหม
ใช่ครับ
อ่า โอเค เดี๋ยวผมจะรีวิวอีกทีนะครับ เดี๋ยวขออธิบาย ละเอียดนิดนึง งั้นรบกวนช่างคนนี้ก่อน อ่า ขอบคุณครับ อ่า อันนี้นะครับก็มันจะเป็นผลึกแบบเมื่อกี้เนาะ เหมือนหน้าจอโทรศัพท์นะ ทีนี้ก็ทีแรกผมว่าจะเอาถุงหิ้วเนี่ยมาคลุมนะ เพราะว่าเดี๋ยวกลัวมันจะเสียหายนะระหว่างที่เราทำงาน เพราะว่าเราต้องทำสีอะไรอีกนะ ก็เลยพอดีช่างบอกว่าเออไม่ต้องกับพี่เอาอันนี้แหละนะ อ่ะ อันนี้ก็โอเคนะ เพราะว่าเขาก็ มีอยู่ในแพ็กเกจแพ็กเกจจิ้งมันอยู่แล้วนะครับ อ่ะ ทีนี้ความพิเศษของไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ บ้านหลังเนี้ยออฟฟิศกึ่งบ้านหลังเนี้ยเราก็ ติดตั้งสวิตช์นะ สวิตช์แบบนี้ทั้งหมดเลย ยกเว้นรวมแอร์ด้วยนะครับ ยกเว้นพวกเครื่องทำน้ำอุ่นนะ เพราะว่าเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยมันไม่ได้เปิดปิดโดยใช้ใช้สวิตช์แบบนี้นะ มันใช้แรงดันไฟนะ ก็เลยไม่มี แต่ว่าเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยวันนี้เราติดหมดแล้วนะครับ ก็เหลือแค่ปลั๊กเนี่ยปลั๊กนี่ก็ติดละ แต่ปลั๊กเนี่ยเป็นปลั๊กธรรมดานะครับ เป็นปลั๊กเป็นเต้ารับธรรมดา นะครับ เป็นเต้ารับธรรมดา นะครับ ไอ้ที่พิเศษเนี่ยนะครับ พิเศษเนี่ยก็มีเฉพาะ ตรงนี้แต่ว่ามีความพิเศษหลายอย่างนะแต่ว่า ค่อยๆค่อยๆแย้มออกมาก็แล้วกันนะอันเนี้ยเรามีสาย neutral ด้วยแต่ว่าเดี๋ยวดึงมาจากฝั่งนู้นที่เห็นนะครับถ้าไม่มีจะไม่สามารถ ใช้งานได้เนาะก็คือว่าสั่งผ่าน Wi-Fi ไม่ได้เอ๊ะมันเป็นแบบไหนนะก็คือว่า มันสามารถสั่งเปิดปิดนะนอกจากสัมผัสที่นี่นะแล้วยังสามารถผ่านแอปพลิเคชันสมาร์ทโฟนเนี่ยนะครับ ก็คืออยู่ตรงไหนนะถ้ามีอินเทอร์เน็ตเนี่ย ก็สามารถสั่งเปิดปิดได้นะครับรวมถึงว่าแน่นอนว่าอาคารหลังนี้เนี่ยก็จะมีกล้องวงจรปิดด้วยนะครับแต่ยังไม่ได้ติดนะก็คือจะมีกล้องวงจรปิดดังนั้นก็จะสามารถรู้ได้ว่า มีไฟ รวมถึงนอกบ้านด้วยนะครับมีไฟนอกบ้านเนี่ยที่เปิดหรือปิดเนี่ยอยู่และมีดวงไหนบ้างพอรู้ปุ๊บเราก็จะสามารถสั่งเปิดปิด โดยใช้ Smart Switch อันนี้นะครับนะสั่งเปิดปิดผ่านแอปพลิเคชันของโทรศัพท์หรือสมาร์ทโฟนเนี่ยได้เลยนะครับซึ่งท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะดูนะครับว่าเอ๊ะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะพามารีวิวให้ฟังอีกทีตอนที่เราจะใช้งานนะครับก็คือประมาณสัก อีกประมาณ สี่สิบห้า วันนับจากนี้นะน่าจะได้เริ่มใช้เริ่มทดลองว่าใช้ได้หรือไม่ได้อย่างไรใช้ได้อยู่แล้วนะแต่ว่า <laughs> มีอุปสรรคปัญหายังไงหรือเปล่านะย้ำอีกทีนะครับ นี่เป็นการรีวิว Smart Switch นะ หน้าตาเป็นยังไงก็เมื่อกี้ถ่ายดูแล้วแต่ว่าข้อสำคัญเนี่ยมันต้องถ้าเป็นสวิตช์ธรรมดานะมีแค่สองสายนี้นะสายลายเหมือนผมอธิบายไปแล้วคลิปก่อนหน้านี้แต่ว่าถ้าเป็น Smart Switch ปุ๊บต้องลากสาย neutral นะมาด้วยนะถ้าไม่งั้นเนี่ยมันจะไม่สามารถสั่งงานได้นะครับก็มีแค่นั้นแต่ว่าในการใช้งานจริงๆเนี่ยเดี๋ยวจะพามารีวิวให้ฟังอีกทีนะครับว่า ว่าเอ่อ ต้องทำแบบไหนอย่างไรนะแล้วดีไม่ดีอย่างไรนะท่านผู้ชมนะที่เป็นเจ้าของบ้านเนี่ยก็จะได้เอ่อเป็นอีกเทคโนโลยีอันนึงที่จะได้นำมาใช้ได้นะครับทีนี้ผมก็ตอนแรกว่าจะเอาถุงหิ้วนะ <laughs> มามัดมัดไว้เพราะว่าดูแล้วมันน่าจะมีปัญหาในการทำงานขั้นต่อไปนะอาจจะสกปรกนะเพราะว่าต้องทาสีด้วยใช่ไหมอ่าก็เลยช่างบอกว่าไม่ต้องหรอกครับพี่เอาอันนี้แหละนะมันเป็นแพ็กเกจจิ้งของมันอยู่แล้วแล้วก็มัดผูกไว้ดีๆนะครับก็จะสามารถใช้ได้แล้วนะครับอ่าสำหรับวันนี้เนี่ยงานไฟเนี่ยก็จะมีมาเท่านี้น่าจะชั้นสองเนี่ยเราเสร็จหมดแล้ว นะครับน้ำอุ่นติดหมดแล้วนะครับ พวกไฟต่างๆเดินหมดละเดี๋ยวสามารถ วันพรุ่งนี้นะครับก็จะสามารถปิดฝ้านี้ได้เลยนะครับรวมถึง ห้องอื่นนะครับห้องอื่น ห้องอื่นก็จะสามารถปิดได้หมดละชั้นสองเนาะ อันนี้ก็เป็นฝีมือช่างทีมช่างชาตินะที่มาช่วยทำตรงนี้เร่งให้ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ทันนะครับอันนี้ก็ทีมเขาสี่คนนะเร็วมากนะครับ เร็วมาก ทำงานไม่กี่วันนะก็เสร็จหมดเรียบร้อยนะครับอ่ะถ้าอย่างนั้นสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอ ขอเท่านี้ก่อนนะครับ อันนี้ Smart Switch นะ อันนี้ก็เป็นปลั๊กธรรมดานะเอ่อเดี๋ยวอันนี้ผมจะต้อง เอ่อเอาถุงหิ้วนะมามัดผูกไปอีกทีดีกว่านะ เพราะว่ากันเอ่อเป็นรอยนะครับ แล้วก็จะโดนสีด้วยนะ ส่วนอันนี้โอเค เป็นแบบนี้โอเคละนะครับ อ่าโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวขอจบเท่านี้นะครับ ท่านใดที่ สนใจเนาะว่า อยากติดตามดูว่าไอ้ Smart Switch เนี่ยมันเป็นยังไงทำงานแบบไหนนะก็ไม่ยากนะครับ ก็ติดตามได้นะก็เอามือมาตรงนี้นะนี่มือมาตรงนี้ แล้วก็มองมาข้างล่างนี้ แล้วก็มีคำว่าติดตามเป็นสีแดงๆนะเอานิ้วจิ้มนิดนึงนะเอานิ้วจิ้มนิดนึงก็จะเป็นสีดำฉันก็จะสามารถ ติดตามได้นะครับ ส่วนท่านใดจะดูวิดีโอย้อนหลังใช่ไหมก็มาตรงนี้เนี่ยใต้นี้นะใต้นี้ก็จะมีเอ่ออะไรเนาะ ชื่อช่องนะมีชื่อช่อง ก็เอานิ้วมาแตะตรงชื่อช่องนะครับ ก็จะทำให้ สามารถ เปลี่ยนเมนูข้างบนนะก็จะเป็นหน้าแรก วิดีโอเนี่ยตรงวิดีโอเนี่ยนะครับ ตรงวิดีโอเนี่ยก็จะสามารถ ดูวิดีโอย้อนหลังได้นะครับ เพียงแค่แตะตรงวิดีโอนะครับ อ่าถ้างั้นเดี๋ยวคลิปนี้จบเท่านี้ก่อน เดี๋ยวคลิปถัดไปจะพาไปรีวิวเอ่อไม่ใช่รีวิวนะ <laughs> ไปคุยนะเรื่องการฉาบผนังเพิ่มเติมนะ อันนี้ก็คือเอ่อจะเล่าให้ฟังว่าใช้ทรัพยากรอะไรเท่าไหร่นะฮะเหมือนกับคลิปก่อนหน้านี้นะครับอ่าคลิปนี้เดี๋ยวจบเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ